สวัสดีครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมา ชมการดูแลรักษา นะครับ ต้นบอนนะครับ สำหรับใครที่ชอบต้นไม้เป็นสาวกของต้นบอนนะครับ ผมก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะครับ ซื้อมา ปลูก ดูแลได้หลายเดือนแล้ว อาจจะสังเกตว่าต้นไม้เราไม่โตนะครับ นะครับต้นไม้ไม่โต นะครับ ใบมีขนาดเล็กนะครับเล็กลงเล็กลง นะครับแสดงว่าระบบรากเขามีปัญหา วิธีการนะครับก็คือเราต้อง เปลี่ยนดินนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ต้นนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ต้นนี้ ออกจากกระถางแล้วนะครับ นี่คือดินที่เอาออกจากกระถางนะครับ พอออกเสร็จแล้วก็ ล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดดูรากนะครับ รากตรงไหนที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ รากตรงไหนที่ไม่สมบูรณ์เราก็ใช้กรรไกร นะครับตัดนะครับ แต่งนะครับ ออก จะสังเกตว่านี่รากน้อยมากนะครับแสดงว่ารากไม่เดินต้นนี้ ซื้อมาได้ สี่ห้า สี่ห้าเดือนแล้วนะครับ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ไปผึ่งลมสักครู่ให้แห้งนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ เอาลงกระถาง นะครับ ครับหลังจาก ที่ เราเอาไปผึ่ง ลมไม่แห้งแล้วนะครับ แล้วก็ ตัดแต่งรากนิดนึงนะครับ ตรงไหนรากที่เป็น ไม่สมบูรณ์ ดำๆแล้วก็ใช้กรรไกรตัดแต่งได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมลงกระถางได้เลยนะครับ กระถางที่เตรียมไว้ แล้วก็ดินนะครับ ถ้าใครมี ใบก้ามปู รองก้นกระถางด้วยก็จะดีนะครับ แล้วนะครับ วางต้นไม้ ที่กลางกระถางเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็โรย ดิน รอบๆต้นไม้นะครับ เปื้อนนิดนึง ใบเปื้อนดินแต่ แล้วก็ เช็ดออกหรือล้างออกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ อาจจะโรยด้วยปุ๋ย เม็ดละลายช้าสัก นะครับปุ๋ยเม็ดละลายช้า รอบๆนะครับ สักประมาณ สิบเม็ดนะครับ แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับวิธีการ เปลี่ยนกระถางต้นบอนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องรอดูนะครับ ว่าต้นไม้ที่เราเปลี่ยน มันจะเจริญเติบโตดีไหม นะครับนี่คือ ถ้าเพื่อนๆสังเกต ต้นบอน ที่บ้านเพื่อนๆซื้อมาปลูกซื้อมา ตั้งนานแล้วมันก็ไม่โตสักที แสดงว่าระบบรากมีปัญหา หรือดินมันแน่นจนเกินไป นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนดินเลยนะครับ แล้วก็ มัน พรวนดินรอบๆต้นบอน นะครับอาทิตย์ละครั้งนี้นะครับต้นบอนเราก็ จะโต สวยงามนะครับ ยังไงก็ ฝาก เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย คลิปหน้า จะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ